สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ 1 2 3 มาออกกำลังกายกันเถอะกันอีกแล้วนะคะ
วันนี้นะคะรายการของเรานะคะก็มีท่ายืดกล้ามเนื้อง่ายที่เหมาะกับการทำงานของทุกคนตอนนี้ก็คือ work from home นะคะ ซึ่งก็จะทำให้หลายๆคนมีอาการเกี่ยวกับพวก ออฟฟิศซินโดรมขึ้นมาได้ ซึ่งเราก็มีท่ายืดนะคะ เพื่อกำจัดปัญหาเหล่านี้มาให้ทุกคนกันนะคะ อยากรู้ว่าท่ายืดเป็นยังไงนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะในการยืดสำหรับกลุ่มออฟฟิศซินโดรมเนาะให้เรานะคะนั่งตั้งคลานแบบนี้นะคะ ข้างที่เราจะยืดนะคะให้เราเนาะเอามือสอดเข้ามาฝั่งนี้ แล้วก็เอียงไป โอเค ใครที่ไหล่นะคะ ชิดกับพื้นได้ก็ชิดเนาะค้างไว้นับ1ถึง10 ให้ตึงๆค่ะ แล้วก็กลับมาสู่ท่าเดิม ค่อยๆนะคะ ใครไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะถึงเอง ระวังนะคะ อย่าเจ็บนะ ท่าที่2นะคะ ให้เรานอนคว่ำแบบนี้นะคะ จากนั้นค่อยๆค่ะ ดันตัวเองขึ้น แอนหลัง เงยหน้าขึ้นนะคะ ก็จะยืดหลังเนาะ เหมือนท่างูนะคะ ค้างไว้นับ10 แล้วก็ผ่อนลง ทำซ้ำได้เลยนะคะ 10 ครั้งเป็น 1 เซตก็ได้นะคะ เวลาไม่เมื่อยหรืออะไรก็ยืดท่านี้ได้เลยนะคะ ย้ำอย่ากลั้นหายใจนะ หายใจเข้าออกปกติเลยนะคะ ท่าที่3นะคะ เราจะยืดบริเวณหน้าขาเนาะ สำหรับใครนั่งนานๆนะคะ ให้ตั้งท่า ตั้งคลานเหมือนท่าแรกแบบนี้ โอเค จากนั้นให้เราเหมือนนั่งขัดสมาธินะคะ ข้างที่จะยืดคือข้างที่เหยียดไปข้างหลังเนาะ เราจะตึงบริเวณนี้เลยหน้าขานะคะ แอนตัวขึ้นเพื่อให้ตึงมากยิ่งขึ้นนะคะ ค้างไว้นับ1ถึง10เหมือนกัน จากนั้นก็แค่ผ่อนค่ะ ทำข้างใดข้างหนึ่งให้เสร็จก่อนนะ จึงทำอีกข้างหนึ่งได้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะยืดกล้ามเนื้อหลังของเราเนาะ ซึ่งท่านี้มันจะใช้การก้มนะคะ ต้องเตือนก่อนนะ สำหรับใครที่มีปัญหาภาวะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท หลีกเลี่ยงนะคะ ท่านี้ไม่ให้ทำเนาะ ส่วนใครที่เป็นการปวดหลังกล้ามเนื้อเรื้อรังสามารถทำได้นะคะ ให้เรายืนตรงแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ ค่อยๆก้มตัวลงไปค่ะ ยืดลงไปให้สุดนะคะ เอามือเกาะจับไว้ที่ข้อเท้าค่ะ ค้างไว้นับ1ถึง10ค่ะ โอเค มันจะตึงหลังเรามากเลยนะคะ แล้วก็ต้นขาหมดเลยจากนั้นค่อยๆค่ะ ขึ้นมา หรือใครที่มีภาวะเนาะเวียนศีรษะนะคะ ตะกอนในหูน้ำในหูไม่เท่ากันก็เลี่ยงไปก่อนได้นะคะ ท่านี้นะ
ท่าต่อไปนะคะเราจะยืดบริเวณแขนแล้วก็หัวไหล่นะคะ โดยทำแบบนี้เลยนะคะ เอามือข้างหนึ่งไขว้ไปข้างหลังนะคะ อีกด้านหนึ่งงอศอกพับลงมาหากันนะคะ ทำเท่าที่ไหวนะคะ ถ้าจับถึงกันได้ก็คือจับเลยนะคะ ทำค้างไว้นับ1ถึง10นะคะ เป็น1ครั้ง ทำ3-5 ครั้งต่อวันนะคะ สลับข้างกันได้เลยนะคะ ถ้าทำครบแล้ว แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะยืดกล้ามเนื้อไตรเซปนะคะ หรือว่ากล้ามเนื้อในการเหยียดข้อศอกนะคะ โดยการทำแบบนี้นะคะ ยกแขนขึ้นพับศอกลง จากนั้นใช้มืออีกข้างนะคะ ดึงนะคะ เราจะรู้สึก ตึงบริเวณหลังต้นแขนนะคะ ค้างไว้นับ1ถึง10 เช่นกัน จากนั้นสลับข้าง ทำซ้ำ3-5 รอบนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่ายืดคอบ่านะคะ ก็คือนั่งหลังตรงแบบนี้เลย จากนั้นเก็บคางนะคะ เอียงศีรษะไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ จากนั้นใช้มือจับที่ศีรษะนะคะ ใช้แรงกดเล็กน้อยนะคะ เพื่อยืดบริเวณกล้ามเนื้อบ่า จะรู้สึกตึงบริเวณนี้ นับค้างไว้1ถึง10 เป็น1ครั้ง ทำ3-5 ครั้งค่ะ
ยังไงกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปทำตามกันนะคะ
ค่ะ หรือท่านใดที่ทำแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะคะ อยากจะปรึกษาเพิ่มเติมก็คือปรึกษานักกายภาพบำบัดใกล้บ้านได้นะคะ หรือว่าสนใจรักษาให้โทร 0853699977 ค่ะ หรือ add ไลน์มาที่ @บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ